Let's go น้องชาย
G Uh-huh. Where's the motherfucking joy? Hey, welcome to my home, welcome to my home. ไหนคุณลองตะโกนพัทยาซิตี้เลย Welcome to my home, welcome to my home ฮะไหนคุณลองตะโกนพัทยาซิตี้เลยเป็นเมืองไม่เคยนอน และจะเป็นเมืองที่ไม่ยอม เอ้เอ้เรื่องแรปกูจะคลองไล่เด็กน้อยกลับไปนอน พัทยาเหนือ พัทยากลาง พัทยาใต้ This my town. Let's stay together พัทยา we came from underground เป็นเมืองไม่เคยนอนมีแสงไฟสลัวอยู่ที่หาดจอมเทียนหน้าตาดีทุกสายอาชีพคุณครูตำรวจพยาบาลคุณหมอไปจนถึงนักเรียน วงเวียนที่สวยงามอ้ออ้อวงเวียนบนโลมาพแรงก็เลย ก็คือโลมาเอ๊ยอย่าถ่ายรูปต้องรู้จักตึกแบทแมนไม่มีใครแรปแต่กูแรปแทนพัทยาปังหอคอยที่สูงสุดใครมาก็ต้องแวะแลร้านเหล้ามากมายแสงสีอลังการจนต้องมาเที่ยวอีกเฮ้อ ผู้ขนาดนี้ยังไม่มาเยี่ยมอีก มีอาหารทะเลมากมายให้จับให้เห็นกันจะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่โคตรเด็ดโคตรอร่อยจนฝรั่งต้องบอกว่าสุดจัดบรรยากาศโคตรดีแม่งพีจัดไม่ต้องกลัวหลงพบพีกะแต่ถ้ากินอย่างอื่นหลังปั๊มเอสโซก็ยินดีต้อนรับนากาตะถนนตัดใหม่โคตรยาวสวยงามมีจุดเด่นเป็นสายไฟ พวกชอบฮิปฮอปแบบซีวอล์กไม่มีโรเล็กเน้นจีช่องในควายเอาเดอะไมแล้วเราไปหาฟังดูพัดยามต้องมีชื่อกูกับพีของไอ้สัตว์